เจ็บไข้ได้ป่วยไปเยี่ยมยามถามข่าวสารทุกข์สุขดิบเราบ้าง และสุดท้ายยามจาก หมดลมแล้วยังจะมีใครร่วมอาลัยในการจากไปของเราบ้าง จึงสรุปได้ว่า พวงหรีดดอกไม้พวงมาลัยที่และอื่นๆที่ท่านทั้งหลายได้นำมาเป็นจำนวนมาก เป็นเครื่องวัดถึงค่าราคาของผู้จากไป
ทำบุญด้วยกันครับน้องต้น
และวัดน้ำใจของผู้อยู่ข้างหลัง อันการกระทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่เป็นชนดังที่ท่านได้กระทำอยู่ณเวลาวันนี้ โบราณบัณฑิตได้ถือปฏิบัติฝึกกันมาแล้วแต่โบราณกาลเป็นวิธีที่คนเราผู้เกิดมาในโลกนี้ ต้องช่วยเกื้อกูลกันและกันเป็นธรรมดา
ค่าน้ำค่าไฟจ้ะ
เช่นมารดาบิดาต้องดูแลบุตรธิดา บุตรธิดาต้องทำตอบทุกการเลี้ยงดูท่าน ครูบาอาจารย์มีหน้าที่สั่งสอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ต้องปฏิบัติในครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน โลกจึงจะตั้งอยู่ได้ด้วยดี สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสรรเสริญผู้มีใจโอบอ้อมอารี ทรงติเตียนผู้มีใจคับแคบเห็นแก่ตัว ก็การเกื้อกูลกันนั้นมีสองวิธี คือทั้งสองฝ่ายยังมีชีวิตอยู่หนึ่ง ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดดับชีพวายชนไปแล้วหนึ่ง วิธีที่หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึง เพราะเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว และเราท่านทั้งหลายก็เคยประพฤติกันมาแล้ว เช่นช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกทุกข์ได้ยาก เช่น บุตรธิดาตกทุกข์ได้ยากหรือขาดการศึกษา มารดาบิดาก็ช่วยบุตรธิดารอดพ้นจากอุปสรรคนั้นๆ ฝ่ายมารดาบิดาเล่า บุตรธิดาก็ได้ตอบแทนโดยเลี้ยงท่านในเมื่อแก่ชราลง
ต้นบุญมหาสงกรานต์
ดังนี้เป็นต้น ส่วนวิธีที่สอง ที่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดดับชีพวายชนไปแล้วนั้น วิธีมีอยู่เพียงอย่างเดียวคือทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้ โดยเรียกภาษาซึ่งเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า บุพเพพีทักษิณานุปทานกิจ ดังที่ท่านได้ทำอยู่ณบัดนี้ การทำบุญอุทิศแบ่งออกไปมีวิธีทำเป็นสองสถานคือ บุตรธิดาทำให้แก่มารดาบิดาเรียกว่ากตัญญูกตเวที มารดาบิดาทำแก่บุตรธิดาท่านเรียกว่าบุตรสังคหะ อาจารย์ทำแก่ศิษย์เรียกศิษย์สังคหะ ศิษย์ทำแก่อาจารย์เรียกกตัญญูกตเวที สามีทำให้แก่ภริยาเรียกภารสังคหะ ภริยาทำให้แก่สามีเรียกสามีสังคหะ มิตรทำให้แก่มิตรเรียกมิตรสังคหะ เรียกง่ายๆว่า ตอบคุณแทนคุณบูชาคุณ เป็นเรื่องที่ผู้น้อยทำแก่ผู้ใหญ่ และสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่พึงทำแก่ผู้น้อย หรือคนเสมอกันพึงกระทำแก่กัน การทำบุญอุทิศให้กันนั้น นอกจากจะเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีและสงเคราะห์กันแล้ว ยังเป็นโอกาสให้ได้บำเพ็ญกุศลอีกด้วย นับเป็นประเพณีอันดีงาม บางท่านอาจมีคำถามลอยๆว่า การทำบุญอุทิศ อุทิศกุศลให้แก่ผู้ตาย ผู้ตายจะได้รับหรือไม่ ข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ชานุโสมีพราหมณ์ในชาทุโสมีสูตรว่า ถ้าญาติตกอยู่ในฐานะที่ควรจะได้รับ ก็ได้รับ ถ้าอยู่ในฐานะที่ไม่ควรจะได้รับ ก็ไม่ได้รับ บุคคลในโลกนี้ประพฤติชั่วทางกาย วาจา มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้น เมื่อแตกตายทำลายขันธ์ไปแล้วย่อมไปเกิดในนรก อาหารของสัตว์นรกนั้นได้แก่ผลกรรมที่ตนทำไว้ ถ้าไปบังเกิดในกำ ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน มีหญ้าและใบไม้เป็นต้น ถ้าบุคคลในโลกนี้ประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ มีการไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้น มีการเห็นชอบตามทำนองครองธรรมเป็นที่สุด เมื่อแตกตายวายชนไปแล้ว ย่อมไปบังเกิดเป็นมนุษย์ เลี้ยงชีพด้วยอาหารของมนุษย์ มีข้าวสุกและขนมเป็นต้น ถ้าไปบังเกิดเป็นเทพยดา ก็เลี้ยงชีพด้วยอาหารของเทพยดา มีภาชนะอันเป็นทิพย์เป็นต้น เช่นนี้แหละพราหมณ์เรียกว่าฐานะไม่ควร กุศลผลทานย่อมไม่ถึงญาติมิตรผู้ไปบังเกิดในฐานะเช่นนี้ ส่วนบุคคลที่ทำกรรมชั่วที่กล่าวไว้สองชั่วข้างต้นนั้นย่อมไปบังเกิดเป็นเปรต เลี้ยงชีพด้วยอาหารของเปรต และการยุยงญาติทำบุญอุทิศไปให้นั้นเป็นต้น เช่นนี้เรียกว่าฐานะที่ควร ผลทานที่อุทิศไปให้ย่อมถึงญาติมิตรผู้อยู่ในฐานะเช่นนี้ ดังนี้ทาน